สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้คือ อ่า เรื่องดีๆที่จะเกิดกับคุณใน สิบห้า วันนี้นะคะ เรื่องดีๆ ข่าวสารดีๆ ที่จะเกิดกับคุณใน สิบห้า วันนี้คืออะไรเอ่ย ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ะ เรื่องดีๆ ข่าวสารดีๆ ที่จะมีกับคุณใน สิบห้า วันนี้คืออะไร The Lover The Lover ความรัก ความรักจะมีเข้ามา บรรยากาศ บรรยากาศที่สุข สดชื่น บรรยากาศที่แวดล้อมไปด้วยความเป็นมิตรภาพเนาะ บรรยากาศที่แวดล้อมไปด้วย ตลบอบอวลไปด้วยความสุขอะ ความสุข บรรยากาศความรื่นเริง บรรยากาศความสมหวัง ความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ความสุขทางใจจะมีมา อะไรที่คุณปรารถนาทางใจนะคะ จะมีมา อืม ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงเอ่ย ก่อนหน้านั้นมันมีแต่คนอิจฉาคุณ คนหมั่นไส้คุณ คนกดดันคุณ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวก็ดี ในที่ทำงานก็ดี เอ่อ แม่หมอว่าคุณน่าจะโดนมาเกือบจะทั้งชีวิตแล้วมั้ง หรือไม่ก็ค่อนชีวิตก็ได้นะ ที่แบบ เออ ไปที่ไหนมันก็มีแต่คนหมั่นไส้อะ มีแต่คนอิจฉา มีแต่คนหาเรื่องคุณ จริงๆเวลาที่คนหาเรื่องคุณน่ะ มัน มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าคุณเก่งคุณดีแล้วเขาหมั่นไส้คุณนะ แต่คุณไม่ ไม่ปรับตัวทำเรื่องแย่ๆไปกับเขานะคะ เขาก็เลยหมั่นไส้คุณ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แม่หมอว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ สมมติว่าเขาชอบจับกลุ่มนินทาคนน่ะ มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดี แล้วคุณไม่มีนิสัยแบบนั้น คุณไม่อยากจะทำเรื่องแย่ๆแบบนั้น มันก็เลยเท่ากับว่าคุณน่ะ ทำเรื่องแย่ๆร่วมกับเขาไม่ได้ เขาก็เลยชิงชังคุณ เขาก็เลยหมั่นไส้คุณ เขาก็เลยหาเรื่องคุณไง นะ แม่หมอบอกว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่า นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนดี มี มีส่วนที่เป็นจุดยืนที่เป็นความดีของคุณ แล้วก็จงรักษาความดีของคุณไว้นะคะ อะไรที่มันแย่ๆเราก็ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ใกล้ อืม แต่ถ้าอยู่ในที่ทำงานก็ อ่า เราก็อาจจะ ผูกมิตรค่ะ ผูกมิตร มันก็ย่อมจะต้องมีกลุ่มคนที่มัน คิดดีอ่ะ คิดบวกปฏิบัติดีอยู่ในศีลเหมือนกับเราเนาะ มันต้องมีอยู่แล้ว คนในองค์กรมีตั้งกี่คน มันคงไม่ได้ชั่วทุกคนนะคะ มันต้องมีคนดีบ้างแหละที่จะเห็นคุณค่าในตัวเรา แล้วเราจะคบหาเขาได้ เราก็หาคนนั้นให้เจอนะคะ แล้วก็ไปคบกับเขาเนาะ ส่วนความอิจฉา ความที่เป็นอริศัตรูจะใส่ร้ายใส่ความคุณมาตลอดหรือชิงชังคุณชอบเอาเปรียบคุณ เอ่อแม่หมอมองว่ามันเป็นสันดานสันดานของเขาอะค่ะแล้วการนินทาองค์กรไหนที่ไหนๆต่อให้คุณดีขนาดไหนเขาก็จะนินทาคุณเพราะเขาเป็นลูกช่างนินทายังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะไม่นินทาคุณได้นะคะต่อให้ไม่นินทาคุณเขาก็นินทาคนอื่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแคร์นะคะแต่ว่าสภาวะมันจะเปลี่ยนไปนะจากเนี้ยมันจะคนที่เคย เคย อิจฉาคุณ คนที่เคยแทงข้างหลังคุณคนที่เคยคิดไม่ดีกับคุณหาเรื่องคุณหรือว่าไปฟังคนอื่นมาแล้วชิงชังคุณก็แล้วแต่เขาจะเริ่มเห็นตัวตนตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะบุคลิกอีกด้านหนึ่งของคุณ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไหม คนเข้าไม่ถึงตัวคุณพอเขาไม่รู้จักตัวตนของคุณเขาก็เลยหมั่นไส้เกลียดชังคุณเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่เกลียดชังคุณแต่คุณอาจจะเปิดเผยตัวตนของคุณขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลก็ดีหรือเริ่มผูกมิตรก็ดีเนี่ยคนเริ่มเห็นตัวตนในอีกมิติหนึ่ง ของคุณอีกด้านหนึ่งของคุณแล้วเขารู้สึกชื่นชอบคุณไงหรือตัวคุณเองอ่ะมันมีการปรับเปลี่ยนพลังงานใหม่ๆนะคะแล้วทำให้พลังงานออร่าออร่าของคุณนะคะมันส่องไปทั่วเนาะ เขาเรียกว่าออร่าแห่งความดีนะแห่งความเบิกบานแห่งความจิตดีของคุณอ่ะมันแผ่รัศมีไปยังเผื่อแผ่ไปยังผู้คนเหล่านี้ไอ้ผู้คนเหล่านี้หลายๆคนนะคะที่เขายังมีจิตดีอยู่เขาจะหันมาเห็นคุณค่าในตัวคุณและเขาจะหันมารักคุณชื่นชมคุณได้นะคะ เขาเรียกว่า ความดีก็ย่อมชนะมารนะแต่ถ้าจิตใครที่ ยังไงยังไงก็ไม่มีวันที่จะมองเห็นความดีของคุณนะคะคือจิตเขาไม่สามารถจะขึ้นมาจาก ขึ้นมาจากโคลนตมได้แล้วก็ปล่อยเขาไปนะถ้าลักษณะแบบนั้นแม้พระพุทธองค์ก็ไม่โปรดนะคะ ไม่ต้องว่าคนนะพระพุทธองค์ก็ไม่เอาคนที่แบบอยู่ใต้โคลนตมคุยไปเขาก็ไม่รับเพราะสภาวะจิตเขาไม่รับแล้วอันนั้นเราก็ปล่อยผ่านค่ะแต่มันจะมีผู้คนมากมายนะคะที่จะหันกลับมาเป็นมิตรกับคุณดังนั้นด้วยสภาวะจิตที่คุณเป็นมิตรกับทุกคนเนาะจิตดีอะ the lover จิตจิตวางใจเป็นกลางอะค่ะพูดง่ายๆว่าวางใจเป็นกลางคุณก็ คบผูกมิตรไปนะคะนะ อย่างน้อยถ้าคุณทำในโลกโซเชียลคุณก็ได้แฟนคลับเพิ่มมาไง อ่าเนาะ To love to love เนี่ยความรักก็มาบอกแล้วความรักจะดีคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอคู่ twin flame ของคุณ ก่อนหน้านั้นถ้าคู่ของคุณเนี่ย เอ่อเขาเป็นคู่อริก็ดีหรือว่ามีประเด็นดราม่ากันมาก่อนก็ดีนะหรือมีการจบความสัมพันธ์ไปหรือมีทัศนคติ ที่มันไม่จูนขึ้นไม่ติดกันอะเข้ากันไม่ได้อะแม่หมอมองว่าในสิบห้าวันเนี้ยพลังงานของคุณน่ะมันจะไปปรับเปลี่ยนมันอาจจะส่งผลกับพลังงานคู่ของคุณได้ให้คู่ของคุณน่ะสามารถที่จะปล่อยวางจิตสามารถที่จะ เคลียร์พลังงานลบให้เขาได้อะเออทำให้เขากลับมาผูกรักกับคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะความรักจะดีนะคะความรักคุณอาจจะได้เกณฑ์เจอเจอคู่ พบคู่แท้คู่ twin flame ของคุณอาจจะจากที่ทำงานก็ได้นะคะหรือ คนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้ เรื่องของการงานการงานคู่ twin flame เนี่ยเป็นคู่ที่อธิษฐานกันมาทุกชาติทุกภพนะว่าขอครองคู่กันน่ะดังนั้นน่ะ ก็เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณเองนี่แหละค่ะที่ตามมาจนในที่สุดสิบห้าวันนี้อาจจะได้ข่าวในเรื่องของความรักที่ดีเข้ามานะคะทะเลาะกันยังไงเดี๋ยวก็ได้กลับมาคืนดีได้กลับมาปรองดองได้กลับมารักกัน บางทีคู่รักของคุณนะอาจจะไม่ใช่ว่าไม่รักคุณแต่เขาอาจจะมีปัญหาเนี่ยเครือญาติบุตรหลานนะทะเลาะกันอีนุงตุงนางอ่ะทำให้เขาจะต้อง เอ่อหยุดความสัมพันธ์หรือหยุดการติดต่อกับคุณเพื่อไปเคลียร์เรื่องราวส่วนตัวของเขาก็ได้แต่เมื่อเขาเคลียร์เสร็จเดี๋ยวเขาก็กลับมากลับมาให้ค่าให้ความสำคัญกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ คือในครอบครัวเขาอีนุงตุงนางไงเขาก็ต้องไปเคลียร์ของเขาก่อนเนาะบางทีเราก็อาจต้องเข้าใจสภาวะครอบครัวเขาสักนิดนึงแต่เขาเป็นคู่ของคุณและเขาก็รักคุณนะไม่หมอมองว่าเขารักคุณยังไงยังไงสิบห้าวันนี้น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการงาน King of Wands มาเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน ใครที่ทำงานประจำอยู่ คือคุณเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่ผูกมิตรกับคนได้ง่ายเป็นคนจริงใจอะแต่คุณอยากจะผูกหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงของคุณนะคุณอาจจะเป็นคน introvert โลกส่วนตัวแต่คุณเป็นคนที่จริงใจกับทุกคนอยู่ ดังนั้นผู้คนจะจะเริ่มเห็นเห็นความน่ารักความน่ารัก คุณอาจจะดูภายนอกเป็นคนที่ แกร่งๆเป็นคนนิ่งๆเป็นคนดูหยิ่งทรนงแต่ในใจคุณเป็นคนที่อบอ้อมอารีน่ารักอบอุ่นใครอยู่กับคุณแล้วติดหนึบแหละเขาจะเขาจะรู้ความอบอุ่นในในตัวตนที่แท้จริงของคุณอ่ะอืม เรื่องของหน้าที่การงานต่อให้คนเขา เครียดแค้นชิงชังใส่ร้ายใส่ความคุณยังไงเชื่อไหมว่าการงานคุณก็จะก้าวกระโดดอยู่ดี <laughs> คนมันงานมันจะมั่นคงยังไงมันก็มั่นคงเขาเรียกว่ายิ่งมีศัตรูศัตรูยิ่งผลักดันให้คุณได้ตำแหน่งงานที่ดีขึ้น เอาไปว่าการงานคุณจะมั่นคงงานคุณจะดีมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะใครที่ สมัครงานใครที่ตกงานแล้วไปสมัครงานอยู่อยากจะ อยากจะหางานทำไปสมัครเลยนะคะมีเกณฑ์จะได้งานแต่งานของคุณอาจจะไปต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เนาะรวมถึงคู่ของคุณนะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนกับคุณได้นะคะ ใครที่สนใจจะไปเรียนคอร์สฝึกวิชาระยะสั้น ก็ไปได้เลยค่ะเพราะว่างานตัวนั้นน่ะที่คุณไปเรียนน่ะ ให้เริ่มทำได้เลยไม่ต้องรอช้านะคะเรียนเสร็จวันนี้เปิดวันนี้เรียนจบคอร์สพรุ่งนี้เปิดช่อง ยูทูบ เลยนะขายสินค้าลง ยูทูบ เลยไม่ต้องรอนานเพราะว่ามันจะประสบความสำเร็จได้นะคะเขาเรียกว่าจังหวะของเรื่องของการงานกำลังมา ใครที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวแล้วอยากหรืออยากจะทำอาชีพเสริมสามารถที่จะทำได้เลยนะคะเห็นมาสิบถ้วยในเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวจะปองดองสามัคคีคุณมีเกณฑ์จะได้ จะได้อยู่เป็นครอบครัวครอบครัวแบบมีความสุขอะคำว่าครอบครัวตรงนี้ถามว่าเฮ้ยจำเป็นต้องจัดพิธีจำเป็นต้อง จดทะเบียนไหมอาจจะไม่จำเป็นนะคะ คำว่าแต่งงานในทางโหราศาสตร์คือการที่คนคนสองคนน่ะยินยอมพร้อมใจกันแล้วมาอยู่กินร่วมกันนะคะนั่นแหละคือการแต่งงานทางโหราศาสตร์แล้วสิบถ้วยแม่หมอมองว่าคุณกับเขาอะจะสามารถอยู่ด้วยกันแบบ เข้าอกเข้าใจกันมากๆเลยนะ ไปจนแก่จนเฒ่าได้และคู่ของคุณเขาปรารถนานะคะที่จะอยู่กับคุณจนแก่เฒ่าอ่ะเพียงแต่เขาขอไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวของเขาให้มันเสร็จเสร็จก่อนนะคะเรื่องบุตรเรื่องหลานนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะไพ่สลับตัวตนได้เห็นไหมหนึ่งไม้เท้าคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มชีวิตใหม่มีเกณฑ์จะได้เริ่มการงานใหม่มีเกณฑ์จะได้ประกอบธุรกิจกิจการใหม่คุณจะเป็นเดือนที่ มีไอเดียบรรเจิดปิ้งขึ้นมานะคะหรือค้นพบค้นพบตัวของคุณเองว่าเฮ้ยคุณควรจะไปอยู่จุดไหนคุณควรจะทำอะไรคุณควรจะเปิดช่องอะไรนะคะคุณจะค้นพบตัวคุณเองแล้วคุณจะได้เริ่มต้น เริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่นะคะเป็นการเริ่มต้นที่สุขสมหวังนะเป็นการเริ่มต้นที่โอ้ข่าวดีทั้งนั้นเลยแม่หมอว่า อดีตใครมันจะชิงชังอ่ะช่างหัวมันค่ะเดี๋ยวมันจะมีกลุ่มคนพวกนี้ที่หันมาดีกับคุณชื่นชอบคุณ ส่วนใครที่ยังไงยังไงก็ไม่รับคุณปล่อยเขาไปค่ะไม่ต้องไปใส่ใจคนเหล่านั้นนะ โอ้ Queen of Wands มีแต่งานที่มั่นคงทั้งนั้นเลย The High Priestess หลายคนกังวลหลายคนกังวลว่าเอ๊ะความรักของฉันครั้งเนี้ยมันจะแก่ก้าวเข้าดามามาแล้วคุณกังวลว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะเป็นรักสามเศร้าไหมมันจะเป็นรักซ่อนแอบไหม ถ้าการที่มีสิบถ้วยขึ้นนะแม่หมอมองว่า มันไม่มี มันไม่ได้ผิดศีลธรรมอะค่ะนั่นหมายความว่าต่อให้เขามี เขายังมีคู่ของเขาอยู่มันน่าจะเกี่ยวข้องกันในนิตินัยในเรื่องของการงานเรื่องของมรดกเรื่องของบุตรหลานเรื่องของกิจการนะคะแต่ในความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่น่าจะมีแล้วนะคะเพราะการที่มาสิบถ้วยอยู่กับคุณเป็นครอบครัวได้ก็ยังมีความสุขยืนยาวได้เนี่ยก็แสดงว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับคนเก่าอยู่แล้วถ้าตามหน้าไพ่ประกบกับเก้าดาบแสดงว่าสิ่งที่คุณเครียดเครียดหรือคิดคิดคิดไปเองอ่ะมันไอ้ที่มันคิดร้ายๆนะคะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด อืมคุณไม่ได้ผิดศีลอะไรนะ คนคนนั้นเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วคุณอาจจะคิดมากว่าทำไมเขาถึงหยุดความสัมพันธ์กับคุณไปอ่ะจริงๆแล้วเขาไปเคลียร์ปัญหาของเขาเดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วก็มาอยู่เป็นครอบครัวกับคุณนะคะส่วนเรื่องของการงานก็อย่างที่บอกว่าไอ้คนที่มันชิงชังคนที่มันใส่ร้ายความคนคนที่มันหักหลังคุณอ่ะ มันไม่สามารถทำอะไรที่จะกระทบถึงการงานคุณได้ แม่หมอว่าการงานคุณยังมั่นคงอยู่เพียงแต่ว่า ถ้าในรูปของเจ้านายเนี่ยคุณก็ควรที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ เอาอกเอาใจเจ้านายบ้างนะคะ บ้างเนอะพอประมาณนะคะอย่างน้อยเขาเรียกว่ามี อ่ามีสัมพันธภาพที่ดีกับเจ้านายนะคะเพราะต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เกิดคนมันไปเลียเสร็จแล้วเขาก็ใส่ร้ายใส่ความคุณอย่างเงี้ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ เหมือนกับว่าหน้าที่การงานไม่เติบโตเพราะโดนใส่ความถูกปะทั้งนี้และทั้งนั้นเขาบอกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานคุณก็ลองปรับตัวให้เข้าหาเจ้านายผู้ใหญ่บ้างมันจะทำให้การงานของคุณราบรื่นและคุณจะได้รับการโปรโมทด้วยนะ ส่วนเรื่องธุรกิจส่วนตัวเนี่ยทำไปได้เลยไม่ต้องกลัวว่าฉันทำแล้วจะทำได้ดีไหมจะมีชื่อเสียงไหม ทำไปเถอะค่ะทำทำไปคุณจะค้นพบเองว่าเวลาเราเดินทางอ่ะบางทีเราก็ยังไม่เลี้ยวซ้ายยังไม่เลี้ยวขวาถูกปะชีวิตก็เหมือนกันมันไม่ได้ว่าคุณตั้งใจจะทำตัวนี้แล้วมันต้องสำเร็จที่ตัวนี้มันไม่ใช่อะค่ะคุณเดินทางไปครึ่งทางคุณอาจจะค้นพบว่าเอ้ย ฉันน่ะแนวนี้ถูกโฉลกกว่าฉันถูกโฉลกกับเรื่องเล่าฉันถูกโฉลกกับการช้อปปิ้ง ฉันทำแล้วรู้สึกมีคนชื่นชอบคุณก็เปลี่ยนแนวได้เพราะ ยูทูป มันก็ไม่ได้บังคับนะคะว่าคุณจะต้องทำช่องนี้ไปตลอดทั้งชีวิตคุณอยากจะเปลี่ยนรูปแบบเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อคุณค้นหาตัวเองเจอคุณก็ทำได้เลยนะคะ อืมโอเคเนาะต่อ The Death เดือนแห่งการจบวิบากกรรมเดือนแห่งการจบวิบากกรรมหนักๆมันเป็นเดือนที่คุณจบสิ้นกรรมหนักเพราะมันคู่กับหนึ่งไม้เท้าหกไม้เท้าแล้วก็สิบถ้วยอ่ะคุณมีเกณฑ์จะได้จบกรรมหนักเราได้เริ่มชีวิตใหม่เขาเรียกว่าเปลี่ยนคลื่นพลังงานใหม่ของคุณนะคะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ การเปลี่ยนคลื่นพลังงานใหม่ของคุณครั้งเนี้ยโห The Lover มีแต่คนลุมล้อมที่จะมาชื่นชอบคุณอ่ะข่าวสารดีๆข่าวดีความรักดีๆความจริงใจจากผู้คนมันจะทยอยหลั่งไหลมาหาคุณเองนะคะ อืมหกไม้เท้าใครที่จะสอบบรรจุราชการอะไรคุณมีเกณฑ์จะสุขสมหวังนะคะได้ดังใจหวังนะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งใครทำธุรกิจองค์กรองค์กรเอกชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยงานคุณยังยืนยาวยาวค่ะไม่ได้มีกระทบอะไรกับคุณนะไม่ต้องกลัวคนใส่ความคุณยังไงคุณก็ไปได้ฉลุยโลดอะค่ะแค่คุณเคลียร์พลังงานจิตของตัวคุณเองให้เป็น The Lover ให้มันเป็นกลางอะ ให้มันสุขสว่างให้มันสบายสบายอะค่ะพลังงานดีๆจะจรเข้ามาหาคุณเองนะคะ อ่ะอีกสักสองสามใบว้าย The Sun The Sun มาเลย อ่าน่าจะมีกระดิ่งติ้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 งสักหน่อยเนาะแบบว่าได้ The Sun มาชีวิตเนี่ยจบจาก The Death เนี่ยไปสู่ The Sun วันข้างหน้าของคุณชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์นะคะจะมีชื่อเสียงโด่งดังจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยคู่ของคุณก็เป็นคู่เขาเรียกว่าคู่อะไรดีล่ะ คู่หนุนนำอ่ะคู่ที่อยู่ด้วยแล้วมันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีแต่ความสุขสบายคุณจะเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังนะจะมาจากกิจการของคุณก็ดีจะมาจากคู่ครองของคุณก็ดีจะมาจากโลกส่วนตัวกิจการส่วนตัวในโลกโซเชียลก็แล้วแต่นะแม่หมอมองว่าถ้าคุณทำวันเนี้ยระยะยาวคุณจะประสบความสำเร็จความสำเร็จแบบมีชื่อเสียงโด่งดังเลยชีวิตสุขสบายมากๆเลยนะ The Justice อุ้ยหลายๆคนมีเกณฑ์ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ จดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วอาจจะพร้อมกับการโยกย้ายถิ่นฐานอาจจะมีเกณฑ์ได้จบ จบสิ้น รูปแบบชีวิตเดิมๆนะคะไปสู่รูปแบบชีวิตใหม่อย่างเช่นลาออกจากงานแต่งงานไปมีครอบครัวใหม่ไปอยู่พื้นที่ถิ่นใหม่ไปทำธุรกิจใหม่ก็แล้วแต่นะคะ ปิดกิจการเดิมเพื่อเปิดกิจการใหม่เพื่อไปทำอะไรใหม่ๆอ่ะแต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะดีคุณจะได้รับการตอบรับการมีชื่อเสียงเงินทองเข้ามาความสุขความสมหวังในชีวิตจะมีใครที่ติดเรื่องของคดีความคุณจะได้รับ ได้รับชัยชนะนะคะได้รับชัยชนะในเรื่องของคดีความเนาะ The Wheel of Fortune สุดยอดเลย เอ่อคุณจะมีเกณฑ์ที่จะ อะไรโชคลาภโชคลาภหมุนเวียนเข้ามาหาคุณมันเป็นพื้นดวงชะตาในสิบห้าวันนี้นะโชคลาภจะหมุนเวียนเข้ามาหาคุณสิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาคุณเขาเรียกว่าการหมุนชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งชีวิตคนเราหมุนทุกเจ็ดปีเนาะเจ็ดปีมันก็เปลี่ยนรอบหนึ่งเจ็ดปีมันก็เปลี่ยนรอบหนึ่งมันถึงจุดที่คุณจะได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ของคุณอะไปสู่ The Sun อะไปสู่ The Wheel of Fortune บางคนมีเกณฑ์จะได้อสังหามีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สินมีเกณฑ์จะได้บ้านมีเกณฑ์จะได้คฤหาสน์มีเกณฑ์จะได้ซื้อจะได้ขายอสังหาชิ้นงามหรือกิจการที่มันมีมูลค่าสูงๆอะราคาแบบสิบล้านร้อยล้านก็แล้วแต่นะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จตรงนี้เนาะ The Temperance อ่ะ ตามด้วยหกถ้วยคุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายถิ่นฐานนะคะมีการโยกย้ายถิ่นฐานเกิดขึ้นมีการเคลื่อนย้ายไปสู่ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งที่มันไม่เหมือนเดิม แต่เป็นรูปแบบชีวิตที่มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความสุขสมนะความเจริญรุ่งเรืองใครที่จะไปติดต่อธุรกิจ Import Export ข้างนอกต่างประเทศประสบความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปอยู่บ้าน บ้านหรือถิ่นเก่าๆที่คุณเคยอยู่อาจจะเป็นถิ่นอดีตชาติของคุณก็ได้นะคุณอาจจะค้นพบว่า เฮ้ยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นที่ที่คุณสุดท้ายแล้วจะต้องมาอยู่เงี้ย แล้วคุณก็จะได้มาอยู่ได้มาสร้างหลักปักฐานมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้บางคนอาจจะเป็นอีสานบางคนจะอาจจะเป็นภูเก็ตบางคนอาจจะเป็นสมุยเป็นที่ไหนก็แล้วแต่คุณจะได้ค้นพบที่ตรงนั้นของคุณหลายๆคนจะได้จรเจอคนเก่าเพื่อนเก่า แฟนเก่าอะไรเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตแต่กลับเข้ามาแล้วมันมีความสุขมีความสุขนะสร้างความสุขให้กับคุณเนาะ อืมยังไงก็เตรียมรับความมั่งคั่งเตรียมรับชีวิตใหม่เนาะเตรียมรับความสุขสมหวังในเรื่องของความรักในเรื่องของอสังหาในเรื่องของมรดกในเรื่องของเงินทองและการงานเนาะการงานดีการเงินมั่นคงการเงินดีขนาดไหนเดอะซันมายังไงก็รุ่งเรืองนะโอเคเนาะอ่ะก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่ค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ